ขอโทษขอโทษ นิทานปลูกฝังมารยาทที่ดี เพิ่มทักษะสังคมให้เด็กวัย 2-6 ปี เรื่องราวของลูกหมีที่มีฝุ่นเข้าตาทำให้มองไม่เห็น จึงเดินไปเหยียบหางเสือ แต่ลูกหมีก็กล่าวคำขอโทษอย่างจริงใจ เดินไปชนเพื่อนก็กล่าวขอโทษ ทำไอศกรีมของแม่ไก่หล่นก็กล่าวขอโทษ นิทานที่จะสอนให้เด็กๆรู้ว่า ถ้าทำผิดเมื่อไหร่ให้รีบกล่าวคำขอโทษอย่างจริงใจ สอนคำพื้นฐานง่ายๆ ที่เด็กเล็กควรรู้ ฝึกมารยาทเมื่อทำผิดหรือทำให้คนอื่นเดือดร้อน ได้รับคัดสรรเป็นหนังสือแนะนำในโครงการ108หนังสือดี เปิดหน้าต่างแห่งโอกาสในการพัฒนาเด็กปฐมวัย ที่ทุกบ้านควรมีไว้อ่านให้ลูกฟัง